คลิปนี้ก็มาอัดที่เดิมนะพี่น้อง แต่จริงๆดูแล้วมันก็ ไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ค่อยเห็น ภาพที่อยู่ด้านหลัง ก็ อย่างของพี่เนี่ย ก็คือว่า <coughs> ถ้าเราเนี่ย ลดความโลภความโกรธความหลง ลงไม่ได้ ก็เป็นเพราะเราไม่ล้างอนุสัย ไม่ล้างอนุสัยพี่น้องความโลภความโกรธความหลง ก็จะ มาได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น อาการเริ่มแรกก็คือ อาการโกรธง่ายหายเร็ว ถ้ามีอาการแบบนี้เมื่อไหร่ แสดงว่าโดนความโกรธเข้าครอบงำแล้วพี่น้อง ก็ต้องสำรวจนะก็ล้างให้มันหมดสิ้น ก่อนการแผ่เมตตา ก็เป็นแบบนี้ ถ้าถามว่าโลภโกรธหลงหมดไหม ถ้าปฏิบัติธรรม คำตอบก็คือ น่าปฏิบัติอย่างไรล่ะพี่น้อง ถ้าเอาแบบคุณผู้การ คือให้เพ่งในจอตา ว่ามีใสมีขาวมีดำไหม มันก็ พอได้ระดับหนึ่ง แต่มันจะต้องล้างโดยตรงไปด้วย คือ เรียกว่าเจาะจงลงไปความโลภความโกรธความหลง ก็เป็นแบบนี้นะพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว ถ้าหากว่าเราทำวิธีอื่น แต่ไม่ล้างอนุสัยในพี่น้อง ก็ยิ่งทำให้อนุสัยเพิ่มขึ้น และ ยิ่งอนุสัยยิ่งเพิ่มขึ้น เราต้องใช้สติ มากขึ้น เพื่อที่จะระงับความโกรธความหลงเหล่านั้น แต่ถ้าเราล้างอนุสัยไปแล้ว เราไม่ต้องใช้สติมาควบคุมให้มันเหนื่อย เพราะว่า ถ้าเราใช้สติมากมันก็จะเหนื่อยมาก นะพี่น้อง สติเนี่ย คอยเตือนตนเองอยู่ตลอดเวลา ว่าอย่าโลภอย่าโกรธอย่าหลงนะพี่น้อง ยิ่งทำก็ยิ่งเหนื่อย พอทำไปแล้วปุ๊บ สติเกิดแตกขึ้นมา ก็โกรธ มันก็เท่านั้นเองพี่น้อง แต่ถ้าเราใช้วิธีการล้างอนุสัย มันก็จะเรียกว่า อนุสัยก็จะหมดไปเอง ต่อให้ใครทำให้เราโกรธ ถ้า เรามีพลังเหนือกว่าเราก็ไม่โกรธพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว ก็ จะโกรธหรือไม่โกรธเนี่ย มันอยู่ที่อนุสัยในจิตของเรา ฉะนั้น พอเรารู้แล้วพี่น้อง ว่ามันเป็นอยู่ที่จิต ส่วนสมองเนี่ย เป็นเพียงผู้ ขยายกำลังเท่านั้นเอง คือจะโกรธมากโกรธน้อยแค่ไหน มันก็เป็นเรื่องของสมอง แต่จิตเนี่ยส่งความโกรธมาให้ หน้าที่ของสมอง หรือว่าตัวเราเนี่ยพี่น้องต้องรู้ทัน แล้วก็ล้างออกไปให้มันหมดล้างจิต เดี๋ยวมันก็ผุดขึ้นมาใหม่อีก รอบใหม่ผุดขึ้นมาก็จะน้อยลง นี่แหละพี่น้อง ถ้ามีอาการแบบนี้แสดงว่าเราปฏิบัติธรรม ได้ถูกต้องและพี่น้อง ความโกรธความโลภความหลงนี่ค่อยๆลดลงลดลงลดลง จนกระทั่ง หมดไป ถ้าไม่หมดนี่พี่น้อง พี่ไปยืนฟัง ยายพวน ขาย ไอ้ แคบหมูเนี่ย ยืนด่าเป็น10 นาทีเลยพี่น้อง ถ้าพี่ไม่ทน มันก็เรียกว่าอาจจะเกิดการทะเลาะกันก็ได้ เพราะฉะนั้นเข้าสุภาษิตที่เรียกว่า ตบมือข้างเดียว มันก็ไม่ดัง คือเขาด่าพี่อยู่ฝ่ายเดียว ก็ด่าไป ด่าจนคนอื่นทนไม่ได้ ก็มาบอกให้เขาหยุดเองนั่นแหละพี่น้อง ก็เรียกว่า ด่าแล้วพี่ไม่มีสะทกสะท้าน วันหลังเขาก็ไม่ด่าอีกพี่น้องเพราะว่าเขารู้แล้วว่า ถ้าทำอะไรมากไปกว่าด่า เดี๋ยวเขาโดนแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว ความโลภความโกรธความหลงนี่พี่น้อง มันมีวิธีเดียว ที่จะทำให้มันหมดไปได้ ก็คือล้างอนุสัยให้มันหมด แล้วก็ เมื่อหมดไปแล้ว เราก็จะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเบาลงสบายขึ้น นะพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว เราจึงจำเป็น จะต้องล้างอนุสัย ให้มากและเผลอๆจะอนุสัยเนี่ยจะสำคัญกว่าการแผ่เมตตาอีก เพราะว่า ถ้าเราล้างอนุสัยไม่หมดจริง เวลาแผ่เมตตา มันก็เรียกว่าเอาความโลภความโกรธความหลงและความทุกอย่างเนี่ย ปนไปกับกุศล ให้ผู้รับ อันนี้ พี่เคยอธิบายไปแล้ว ว่า โทษของการไม่ล้างอนุสัยเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้น วันนี้ก็เจออีกว่าทำอย่างไรให้ความโลภความโกรธความหลงน้อยลง ก็มีคำตอบอยู่คำตอบเดียวก็คือล้างอนุสัยโดยเจาะจง ช่วงแรกๆเนี่ยของการฝึกปฏิบัติ เราต้องเจาะจงว่าล้างอะไรออกไป พอ ช่วงหลังๆไม่ต้องเจาะจงนะพี่น้อง ดูว่าแค่มีหรือไม่มีแค่นั้นก็พอ เพราะว่า เรา สนใจตัวเองมาตั้งแต่ ทีแรก ส่วนพี่ ที่ไปนั่งถ่าย บนเตียง แล้วก็ ปรากฏว่ามองไม่เห็นอะไรเลยพี่น้อง เตียงก็ไม่เห็น พี่กำลังบอกว่า ห้องพี่จัดอย่างสบาย เรียกว่า เหนื่อยๆจากการทำงานก็มานอนให้สบายให้เตียงกว้างๆดิ้นไปดิ้นมา แบบนี้พี่น้อง ซึ่ง มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของพี่ด้วยว่า พี่จะนอนอยู่ที่บ้าน หรือว่าจะออกไปสร้างบุญสร้างกุศล เพราะมันจะมีผล ให้กับ คนที่พี่ช่วย อย่างน้อย2 คน ถ้าพี่ ขี้เกียจ หรือว่านอนอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่มีกุศลพอที่จะไปทำให้เขา ดีขึ้นได้ มันก็เป็นแบบนี้ และ การที่พี่ไปข้างนอก ก็เรียกว่าเจอผู้คนมากมาย เป็นการทดสอบตัวเองไปในตัวด้วยว่า ถ้าเจอด่า อย่างเมื่อกี้ที่พี่เล่าให้ฟังเรื่องยายพวนเนี่ยพี่น้อง ปรากฏว่าพี่ทนได้ คนรอบข้าง แท้ๆแม่ค้าด้วยกัน ยังทนไม่ได้ นี่ถ้าเกิดแม่ค้าเขาไม่มาเบรกเลยพี่น้อง สงสัยยายพวนคงจะยืนด่าพี่ จนพี่ถึงกรุงเทพก็ได้ไม่แน่ เพราะฉะนั้น มีแม่ค้าคนหนึ่งมาเบรกไว้ เธอก็เลยจบลงได้ ไม่งั้น พี่ก็อาจจะใช้วิธีการที่เดินไปบอกห้ามล้อว่าแม่ค้าคนนี้ด่าพี่ เขาก็ จะทำไง โทษสูงสุดก็คือห้ามมาขายบนรถไฟขบวนนี้ ประมาณนี้ เขาก็เสียรายได้เขาก็เสียผลประโยชน์ ตนเองไป และโกรธอยู่ข้างเดียว ก็ ถ้าเขาว่าพี่บ้าเขาก็บ้าเองพี่น้องเพราะพี่ยืนอยู่เฉยๆกำลังหาที่นั่ง บนรถไฟ เขาก็ยืนด่าพี่ อยู่ที่สถานีรถไฟบนรถขบวน202เนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ก็ เรียกว่า บางทีนะพี่น้อง ความทุกข์เนี่ย มันอาจจะเกิดจาก ความรู้สึกที่ว่า เราไม่ได้ตอบสนองกิเลส เพราะว่า เรา ตอบสนองกิเลสอย่างไร มันก็เรียกว่า มันตอบสนองไม่ได้ อย่างยายพวนเขาอยากจะด่าพี่ เขาก็ต้องพยายามบังคับตัวเองไม่ให้ด่า ก็กลายเป็นแบบนี้ วันนี้ พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้ เท่านี้ก็แล้วกันนะพี่น้อง ก็สวัสดีครับ